สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับพี่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะมากมายนะครับแต่วันนี้ก็จะมาอัปเดตไอเทมฟรีนะครับผมแล้วก็ตามหน้าจอนะครับผมเนาะทำยังไงถึงได้นะครับผมเนาะหลายๆคนก็ มันจะไม่ได้อ่านนะครับผมเนาะก็จะอธิบายให้ฟังนะครับผมเนาะ รวมของฟรีนะครับหรือว่ารวมของแจกนะครับผมเนาะแล้วเมื่อร่วมงาน Free Fire Idol เอส เอส สอง นะครับโอ้ ครับผมเนาะงาน Free Fire Idol นั่นเองนะครับผมเนาะหลักๆก็ตามนะครับวันที่ สิบเก้า ตุลาหรือว่าวันเสาร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึง หกโมงครึ่งนะครับอ่าโดยประมาณนะครับศูนย์การค้านะครับผมนะก็หนึ่งร้อยคนแรกรับเลยนะครับไอเทมใหม่นะครับสุดเท่นะครับหมวกปีศาจนะครับผมเนาะหรือ หมวกปีกนางฟ้านะครับก็ง่ายคือเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับสามร้อยคนแรกก็จะรับเสื้อ Free Fire Idol นะครับผมเนาะห้าร้อยคนแรกก็จะรับเลยนะครับท่าทางกระด้งนะครับอ่ารอเลยครับ แล้วของพวกนี้ที่หน้าจอเนี่ยสามารถกลับมาไหมมาครับผมมาแน่นอนนะครับแต่ต้องรอหน่อยนะครับคอยไปก่อนก็ได้ของฟรีไปได้เด็กนะครับผมเนาะ ใครที่แบบอยู่กรุงเทพแนะนำให้ไปนะครับผมเนาะแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่บนทนนะครับก็ก็ แนะนำให้ไปเหมือนกันนะครับผมเนาะอย่างพี่บอมเนี่ยไกลก็ไม่น่าได้ไปนะครับผมเนาะผมอยู่ตั้งพะเยานะครับผมเนาะ ก็ใครที่แบบไปได้นะครับก็แนะนำให้ไปนะครับ Free Fire Idol นะครับผมไปเชียร์ไอดอลของน้องๆนะครับ อาจจะเป็นหลายๆคนนะครับที่พี่บอมรู้จักก็น้องชายบอมนะครับเงินจะเจ็บนะครับก็ ขอให้ได้ติดระดับหนึ่งในสามนะครับผมเนาะ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับผมเนาะก็จะประมาณนั้น แหละนะครับวันนี้แล้วก็มีของฟรีตรงนี้นะครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็น น้องหมูเด้งนะครับโอ้โหนะครับหลายๆคนน่าจะ ดีใจนะครับสำหรับน้องหมูเด้งเนาะเพราะว่าน้องหมูเด้งนี่เข้ามาเนี่ย โอ้โหไม่ไม่ไม่คิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ย Free Fire จะแบบ ไวเหมือนกันนะตามตามกระทงกระแสไวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ Free Fire แบบ X กับน้องหมูเด้งทุกคนคิดว่าจะเป็นอะไรครับ ผมว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะอยากให้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่ามันจะอยู่กับเรานานมากเนาะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงก็อยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยเออนะครับหรือเป็นเสื้อ หรือเป็น skin ปืนหรือเป็นท่าทางก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนาะ หรือว่าจะเป็นเพลงไม่แน่ใจ อย่ามาจับดูหน้าอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ เราดูนะครับถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงก็ ก็ก็ดีนะ อยากให้เป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่านะครับทุกคนคิดว่ายังไงนี่งั้นแต่พอร้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ผมอัดฝนตกนะครับผมเนาะ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงก็ ดีเลยนะครับนี่ น่าเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ต้องรอต้องรอนะครับผมเนาะ โอเคนะครับก็ รอได้เลยนะครับผมเนาะ วันนี้กิจกรรมอัปเดตเข้ามาไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ของฟรีครับก็มาอัปเดตให้ก็มาพูดให้ฟังนะครับผมเนาะ เออนะครับ ก็นี่แหละไอดอลนะครับ วันนี้น่าจะโหวตวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้โหวตก็ไปโหวตให้ได้นะครับ อันดับก็น่าจะ ตรงตามนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ